คำกล่าวบูชาพระรอด อิมังพุทธสักขีปฏิมังอภิปูชยามะ อะยังพุทธสักขีปฏิมายะปูชนัสสะ อานิสังโสอัมมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ สังวัตตุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระพุทธสักขีปฏิมา หรือพระรอดนี้ ขออานิสงส์แห่งการบูชาซึ่งพระพุทธสักขีปฏิมานี้ จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ และก็เช่นเคยนะครับ ก่อนเริ่มชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จะทำคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมวัดมหาวันนะครับ ซึ่งตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ประวัติของวัดมหาวันนะครับ หรือที่เรียกว่าวัดมหาวันวนาราม สร้างมาประมาณ 1,300 กว่าปี ตั้งอยู่ใกล้คูเมืองด้านทิศตะวันตก ถนนจามเทวี ในเขตเมืองลำพูน วัดมหาวันวนารามสร้างขึ้นในสมัยพระนางจามเทวี ครองนครหริภุญชัย พระนางจามเทวีนั้นเดิมอยู่ที่อาณาจักรละโว เมื่อฤาษีวาสุเทพสร้างหริภุญชัยขึ้น พระนางจามเทวีได้เสด็จมาปกครอง เป็นปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรหริภุญชัย เมื่อพระนางเสด็จมาหริภุญชัย ก็ได้พาไพร่พลที่มีความรู้สาขาต่างๆ พร้อมพระสงฆ์อีกประมาณ 500 องค์มาด้วย รวมทั้งอัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญอีก2องค์ คือพระแก้วขาว หรือพระเสตังคมณี และพระศิลาดำ ซึ่งก็คือพุทธสักขีนั่นเองนะครับ เมื่อถึงนครหริภุญชัย พระนางจามเทวีโปรดให้สร้างวัดมหาวัน เพื่อให้เป็นที่จำพรรษาของพระสงฆ์และนำพระศิลามาประดิษฐานไว้ด้วย ส่วนพระแก้วขาวนั้น พระเจ้าเมงรายแห่งล้านนา ได้อัญเชิญไปเป็นพระพุทธรูปประจำพระองค์ และประดิษฐานไว้ที่วัดเชียงมั่นในจังหวัดเชียงใหม่จนถึงปัจจุบัน ซึ่งในคลิปถัดไปผมจะนำพาทุกท่านไปตามหาพระแก้วขาวที่จังหวัดเชียงใหม่กันนะครับ ต่อมานครหริภุญชัยมีสงครามกับลัวะซึ่งก็คือขุนหลวงวิลังคะนั่นเองนะครับ พระฤาษีจึงใช้พระศิลาดำเป็นต้นแบบในการสร้างพระเครื่องแจกจ่ายชาวเมืองเพื่อใช้ออกศึก ส่วนพระเครื่องที่เหลือก็บรรจุไว้ในเจดีย์ที่วัดมหาวัน ต่อมาในยุคหลังเมื่อเจดีย์ที่บรรจุพระเครื่องส่วนที่เหลือนั้นได้ปรักหักพังลง ชาวบ้านจึงพบพระเครื่องที่เก็บไว้ต่างก็นำไปบูชาและพบกับอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆ พระเครื่องเหล่านั้นก็คือพระรอดมหาวันที่โด่งดังนั่นเองครับ ภาพวาดฝาผนังในพระวิหารก็จะเป็นเรื่องราวของพุทธประวัติ รวมถึงพระราชประวัติของพระนางเจ้าจามเทวี รวมถึงประวัติของการสร้างพระรอดให้ได้ศึกษากันด้วยครับ พระรอดเป็นพระสกุลเก่าแก่ที่สุดของจังหวัดลำพูน หรือนครหริภุญชัย ในอดีตได้ถูกออกแบบสร้างขึ้นมา เพื่อเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองหริภุญชัย มาตั้งแต่ปฐมองค์กษัตริย์แห่งนครหริภุญชัย คือพระนางเจ้าจามเทวี โดยฤาษีทั้ง5องค์คือ พระฤาษีโสนันโท พระฤาษีสุเทวะ พระฤาษีสุพรหมนะ พระฤาษีขัตติยรัตนา และพระฤาษีอนุสะ เมื่อพระฤาษีทั้งห้าได้ทำแบบพิมพ์พระรอดเสร็จแล้ว ได้นำมาถวายแก่เจ้าแม่จามเทวี เพื่อให้เจ้าแม่จามเทวีเป็นผู้กดดินเหนียวลงในแม่พิมพ์เป็นปฐมฤกษ์แห่งการสร้างพระรอด ณ บริเวณคุ้มวังของเจ้าแม่จามเทวี ซึ่งก็คือบริเวณวัดจามเทวีในปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งการสร้างพระรอดในครั้งแรกนี้ตรงกับปีพุทธศักราช 1202 เป็นปีแห่งการขึ้นครองราชสมบัติของเจ้าแม่จามเทวีนั่นเองครับ เชื่อกันว่าหากผู้ใดมีโอกาสสักการะพระรอดมหาวัน ผู้นั้นจะแคล้วคลาดอยู่รอดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง คงกระพันชาตรี เป็นผู้มีเสน่ห์ ลาภยศ มีชีวิตที่มีความสุข และมีความโชคดีตลอดไป พระรอดวัดมหาวันเป็นพระเครื่องชื่อดังที่มีราคาค่าเช่าสูงมาก เนื่องจากเป็นหนึ่งในห้าพระเครื่องชุดเบญจภาคีที่มีอายุเก่าแก่ที่สุด นักนิยมพระเครื่องต่างแสวงหา แม้ในระยะหลังจะมีการทำพระรอดขึ้นมาใหม่ ทว่าพระรอดเก่าที่ถูกขุดโดยชาวบ้าน ก็กระจายไปอยู่ในมือของนักสะสมพระทั่วไป ซึ่งหาชมได้ยาก แม้พระรอดรุ่นเก่าจะไม่มีให้คนรุ่นหลังได้คล้องคอแล้ว แต่ปัจจุบันยังมีกลุ่มคนในชุมชน ที่ยังอนุรักษ์สืบทอดภูมิปัญญาในการปั้นพระรอดมาจนถึงปัจจุบัน ภายในบริเวณวัด ก็จะมีรูปปั้นของครูบาศรีวิชัย ให้ได้กราบไหว้สักการะบูชากันด้วยครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามรับชม และในโอกาสถัดไป ผมก็จะได้นำพาทุกท่านไป เยี่ยมชมสักการะบูชาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ และ เราก็จะไปตามหาพระแก้วขาว ที่วัดเชียงมั่นจังหวัดเชียงใหม่กันครับ ท้ายนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ